สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับพบกับเชื่อเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำคลำเป้า วิเคราะห์ฟุตบอลกันแบบจัดเต็มนะ3คู่ชูชื่อในทุกช่องทางการติดตามของเราก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวัน
ฝากและแอดใหม่ของเราด้วย @toon33 นั่นเองนะฝากไปด้วยนะ @toon33 นะจ๊ะ
เอาวันนี้ครับคือวันเสาร์นะครับไปเริ่มมาที่เดนิสซูเปอร์ลีกของเดนมาร์ก3ทุ่มตรงอันดับ10เวเจลดวลกับรองจ่าฝูง FC โคเปนเฮเกนนะเวเจลชนะ1แพ้4โคเปนเฮเกนชนะ4เสมอ1ฟอร์มต่างกันชัดเจน head to head โคเปนเฮเกนก็ข่มกระจายชนะ4เสมอ1ไม่เคยแพ้เวเจลมาก่อนจากคณะล่าสุดนะตัวผู้เล่นครับเวเจลในบ้านวันนี้โอลิเวอร์พรอปการ์ดนะครับเอเบเนเซอร์โอโฟรีและกองหน้าอย่างเกมันโอนุก้าส่วนโคเปนเฮเกนครับเดนิสวาฟโรรัสมุสฟอร์แล้วก็ดิโอโกกอนคาเวสคู่นี้โคเปนเฮเกนบุกไปบังคับชนะ1ประตูเพื่อเสมอตัวยิงห่าง2ลูกเมื่อไหร่นี่เฮกันลั่นๆซึ่งจะทำดูแล้วเหนือกว่าทุกกระบวนท่าโคเปนเฮเกนน่าจะบุกเก็บ3แต้มได้ลุ้นแค่สกอร์ขาดนะครับมองทีมเยือนนะ FC โคเปนเฮเกน ไปต่อกันที่ฟุตบอลนอร์เวย์ทิปเปลิกาเอ็นนะครับ5ทุ่มตรง12สตาร์เบกดวลกับอันดับ4โมนะสตาร์เบกเสมอ1แพ้4ไม่ชนะใครส่วนโมชนะ4แพ้1ฟอร์มต่างกันชัดเจนแต่ head to head สูสีโมชนะ3สตาร์เบกชนะ2จากคณะล่าสุดที่ดวลกันตัวผู้เล่นนะครับสตาร์เบกวันนี้ครับนิโคไลเนสเฟเดริกคล็อกสตัดนะครับและกองหน้าอย่างมูชาก้าบาเคนกานะส่วนโมครับเบนจามินแฮนเซนซิเวิร์ดเฮกเกมแล้วก็เวตันเบริชาคู่นี้โมบุกไปบังคับชนะ1ประตูแฟนๆเฮ1แขน2ประตูเมื่อไหร่เฮเต็มๆซึ่งที่นำดูแล้วชัยชนะโมน่าจะบุกเก็บได้ลุ้นแค่ประตูที่2ก็แล้วกันเนาะทีมเยือนครับโม ปิดท้ายที่ฟุตบอลสวีเดนออลสเวนคานครับตี1ตรงอันดับ7ฮาล์มสตัดดวลกับ16วาเบิร์กนะฮาล์มสตัดชนะ1เสมอ3แพ้1วาเบิร์กชนะ1แพ้4ฟอร์มไม่ได้ต่างกันเยอะ head to head วาเบิร์กดีกว่าชนะ2เสมอ2แพ้ฮาล์มสตัดไป1จาก5นัดล่าสุดที่ดวลกันตัวผู้เล่นครับเจ้าถิ่นฮาล์มสตัดวันนี้อันเดรสโยฮันสันโจนาธานสเวตเบิร์กแล้วก็วิกตอร์กรานาร์นะส่วนทีมเยือนวาเบิร์กครับโยคิมลินเนอร์ลุกเลอรูสและตัวรุกเป็นไอตันจูเนียร์คู่นี้ฮาล์มสตัดบังคับชนะกี่ประตูก็ได้แฟนๆยิ้มหวานเลยแต่ถ้าเสมอร้องไห้กันระงมซึ่งจะนำดูแล้วฮาล์มสตัดดูดีกว่า head to head เนี่ยอาจจะเป็นรองก็จริงแต่ฟอร์มหลังดูเหนือกว่าวาเบิร์กวันนี้ประตูเดียวเบียดๆในบ้านน่าจะพอไปไหวนะครับมองเจ้าถิ่นครับฮาล์มสตัด สรุป3ทีมจะรับความเป้าครับคือวันเสาร์แบบนี้นะครับ FC โคเปนเฮเกนโมและฮาล์มสตัดฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ตามมาได้ทุกช่องทางของเรา Toon United featuring กับดำทุกวันพรุ่งนี้มาคลำเป้ากันใหม่วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ